สร้างกันใหญ่โตดีเหมือนกัน
ดีดี ดีแล้ว ดีใจด้วย
โอ้ย เหนื่อย คนแก่นั่งรถเหนื่อยแล้วก็เป็นโรคช้าด้วยนะมันก็จะช้า
เหนื่อย
เป็นท่าน
เปลี่ยนบรรยากาศ ได้อะไรมั่งอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อก็ ไอ้ที่โทรศัพท์เสียเลยเขาไม่ซ่อมแล้วเลยเขาซื้อใหม่ให้ก็ยังดี
โอ้โห โอ้โห
ทีแรกเราก็ว่าจะซ่อม เขาบอกว่าซ่อมก็
ครับ
ซ่อมมันก็เกือบจะเท่าซื้อใหม่แล้วสมัยนี้
ซ่อมกับซื้อเท่ากัน
ครับ
ซื้อดีกว่า
แต่ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ระบบ ไอ้เครื่องใหม่ๆที่มันยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่คุณภาพมันก็ไม่เบานะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มัน เทคโนโลยีมันใกล้เคียงกันหมดแล้ว
ใช่ เออก็พยายามปรับตัวให้มันมีความสุขอะครับ
อ่า
ผมก็พยายามจำที่ท่านพงษ์ทักษ์บอกว่าพยายาม หาต้นเหตุที่เราเป็นอะไรยังไง
ใช่
เรากลุ้มใจก็ให้หาต้นเหตุว่าเราทำไมถึงกลุ้ม
ถูก ใช่
กลุ้มทำไมเพราะอะไรอะไรอย่างนั้น
ครับ
พอเราหา ค้นหาต้นเหตุขณะเริ่มค้นหาต้นเหตุนี่ มันก็รู้สึกมันก็เบาใจไปอีกแล้วหน่อยๆแล้วอะ
อ้าวเห็นเหตุเห็นเหตุแล้วมันไปหยุดที่เหตุนะ
ครับ
มันไม่สร้างต่อเนื่อง
อ่า
อ่า
บางทีเรา
เนี่ยตัวเนี้ยตัวสมุทัยละ ตัวเนี้ยตัวเหตุให้เกิดทุกข์ละ ถ้าเห็นเหตุซะแล้วเนี่ย มันก็ไม่ปล่อยให้เหตุเนี่ยมันต่อเนื่องไว้ เราไม่เห็นเหตุที่เราถึงแก้ไม่ได้เราหยุดไม่ได้ไงจะหยุดอะไรอ่ะ เพราะไม่เห็นเหตุ
อ่า
มันเลยนี่เห็นเหตุเห็นเหตุหยุดเหตุ เห็นเหตุหยุดเหตุมันก็สุขอ่ะ
ครับ
อ่า
อันนี้มันก็ทำให้การปฏิบัติธรรมง่ายขึ้น
ก็นี่คือการปฏิบัติ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเนี่ยจะต้องนั่งรูปแบบอย่างเดียวอันนั้นก็ใช่ แต่อันนี้ ก็ใช่ เนี่ยคือการปฏิบัติล่ะ
บางคนไป
ปฏิบัติให้ ฮะ
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดตั้งหลายวัน แต่ก็ยัง
โอ้ดี
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มีเยอะนะ
อ๋อตรงนี้นะเพราะว่า มันอย่างนี้มันคือ มันสามส่วนรวมกันนะ ส่วนแรกเลยเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ย ส่วนที่สองเรา ส่วนที่สาม โอกาสของเราบางทีเนี่ย โอกาสของเราเนี่ยมันยังไม่เปิด เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษใคร เพราะว่าบางทีมันเกิดจากเราบางทีมันเกิดจากโอกาสบางทีมันเกิดจากอาจารย์ ถ้าเกิดจากอาจารย์เนี่ย
เออ
โทษต้องโทษตัวเรานะ ไม่ใช่โทษอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์ไม่ดี อาจารย์ไม่ดี ไม่ใช่โทษอาจารย์ อาจารย์ไม่ดีเพราะเป็นกรรมของเรา ที่ไม่ได้บำรุงรักษา พระพุทธศาสนาไว้เราถึงเจออาจารย์ไม่ดี
ก็เรารู้อาจารย์ไม่ดีเราก็น่าจะ
นั่นแหละ
แนะนำอาจารย์บ้างเนอะ
โอ้คนที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์เขาไม่ฟังใครหรอก
เออ
เขาไม่ฟังใครหรอก
ครับ
เรื่องมานะทิฏฐิตัวถือโตถือโตตนถือแกถือข้าเนี่ย มันต้อง อรหัตตมรรคเจ้านาถึงจะ ตัดได้ ไอ้ตรงนี้มันมีอยู่ในทุกคน ตัดออกยาก
บาง
พอคิดว่าเป็นอาจารย์เนี่ยนะ
ครับ
ถือข้านี่เป็นอาจารย์บอกไม่ได้หรอก สอนก็ไม่ได้
รู้ดีกว่าใช่ไหม
เขารู้นะเขาเป็นอาจารย์นะ มันมีใน พระสูตรนะ
ครับ
สุตตันตปิฎกมันมีในพระสูตร ตรงที่ พระโปติละพระโปติละเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ
พระโปติละเนี่ยสอนคนรู้จักสำเร็จพระอรหันต์หมดเลย แต่ตัวเองไม่สำเร็จแต่ท่านเป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ เหมือนพระไตรปิฎกเคลื่อนที่สอนคนสำเร็จหมด แต่ตัวเองไม่สำเร็จพระพุทธองค์พอพระโพธิละมาพุทธองค์มาแล้วเหรอใบลานเปล่า แล้วพอพระโพธิละกลับก็กลับแล้วเหรอใบลานเปล่า บัณฑิตอะพูดแค่นี้เขารู้แล้วว่าเขา ความรู้ที่สอนคนสำเร็จพระอรหันต์ได้อะ แต่ก็ ตัวเองก็ มาสงสัยว่าพระเจ้าทำไมเรียกใบลานเปล่า
เออ
ก็ไป หาพระที่ลูกศิษย์ที่สำเร็จพระอรหันต์น่ะ ให้รวบยอดแล้วนะรวบยอดแล้วนะ
ครับ
สำนวนไอ้นั่นแต่ความหมายเดียวกัน แล้วก็ไปหาพระที่สอนให้สำเร็จน่ะช่วยบอกทำทีช่วยอะไรที ไม่มีใครกล้า
เออ
ไม่มีใครกล้าพูด จนต้องไปขอร้องเนนน่ะ เนนสำเร็จพระอรหันต์ที่ท่านสอนไว้อ่ะ เนนก็บอกว่าจะให้บอกเนี่ย ต้องจะให้ทำอะไรต้องทำนะ ได้ไหม การที่เนนทำอย่างนี้เพื่อว่าลดมานะทิฏฐิ จะให้ทำอะไรต้องทำตาม จะให้ทำอะไรก็ทำตามแล้วถึงจะบอก เนนก็บอกให้เดินลงน้ำเลย พระโพธิรักษ์ก็เดินตามให้ทำตาม นั่นแหละแล้วขึ้นจากน้ำเดินลงน้ำเนี่ยเนนจนเห็นว่าตัวถือดีถือตัวถือเด่นอะไรเนี่ยละกายแล้วน่ะถึงบอกทำให้ พอบอกก็สำเร็จพระอรหันต์เลย
เออ
ละยากตัวเนี้ยละยากไม่ใช่ง่ายตัวมานะเนี่ยมานะภาษาไทยแปลว่าขยันนะ แต่ภาษาบาลีแปลว่าถือตนถือตัวถือเราถือเขา
ครับ เออ
ที่ทะเลาะกันอยู่ก็นี่แน่ตัวตนนี่แน่ ครับผม
บางคนตั้งตัว เป็นอาจารย์พูดใครบอกใครสอนไม่ได้ แต่การประพฤติธรรมของเขานี่ผมดูแล้วเหมือนกับ ประพฤติธรรมโดยไม่สุจริตอะเหมือนอย่างกับเพื่อผลประโยชน์แอบแฝงก็ยังมีนะ
มันเป็นธรรมดาคนเรามันมีกิเลสอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละแต่นี้เราจะเอาออกได้อย่างไรเท่านั้นแหละ
แต่ถ้าจะ
มันต้องมี
แต่ถ้าปฏิบัติธรรมอย่างไม่เอาอะไรเลยก็กลัวจะไม่มีจะกินอะไรอย่างนั้นด้วยปะ
โอ
ก็เล้ยเอา
ไม่ได้พูดคำนี้ นี่เนี่ยเป็นการเห็นผิดมากเลย
เออ
ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิเพราะว่าไม่ต้องกลัวไม่มีกิน
ครับ
อันนี้คิดล่วงหน้าแล้วเนี่ยคิดอนาคตมาเป็นอดีตปัจจุ
ไม่แต่บางคนนี่เขาปฏิบัติธรรมเขาให้ผมมาช่วยแพร่แต่เขาใส่เบอร์โทรเขาด้วยนี่แสดงว่าเขามีเหมือนกับแฝงแฝงอยู่
บัน ก็มันก็เป็นอย่างนี้แน่ธรรมดาของโลก แต่เพียงแต่ว่าเราจะมีอะไรบอกเขาให้เขาเข้าใจเขาจะได้ละอันนี้ได้ไง
แต่เราไม่กล้าบอกเขาเหมือนที่ท่านพงษ์ทักพูดเหมือนกัน
มันก็รอจังหวะเอา
ขนาดที่ผมแลบมาขนาดนี้ก็ยังเสียวแต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วว่าใครยังไง
ก็ไม่เป็นไรก็รอจังหวะเอา
เออครับ
รอจังหวะรอโอกาส ถ้าหมายถึงว่าเราเนี่ยกำลังจะไปยิงนกเนี่ยจ้องไว้ เอ๊ะพี่วินัยนี่ลำเพิงปลารู้จักไหมต้องรู้จักนะ
ว่า
ลำเพิงปลา
ลำเกิง
ลำเพิงปลารู้จักไหม
ลำเพิงป่า เอ๊ะผม
ปลา
ปลาเป็นยังไงขว้างใช่ไหม
ปลาลำเพิงปลา ปลาน่ะ
ปลานี่ขว้างปลาหรือเปล่า
ปลาที่กินน่ะปลากินน่ะ
อ๋ออันนี้เรียกปลาไม่ใช่ปลา
ปลาปลาปลาเรียกผิดโทษที
ผมก็ต้องงง การออกเสียงนี่บางทีทำให้งงได้นะ
ใช่ใช่
ว่าความหมาย <laughs> ลำเพิงปลาคือทำเป็นเพิง
อ่ะ
เป็นเพิงที่ไปหาปลาอย่างนั้นหรือเปล่า
เนี่ยไปหาปลาเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็มีไอ้เจ้าพายุตัวหนึ่งนั่งจอดอยู่หัวเรือฉมวกคอยจ้องไว้ไง
อ่า
พอปลามานิ่งๆก็ค่อยพายเรือนี่นะเชับน้ำนี่ไม่กระเพื่อมเลยนะ
และ อ่า
พอปลาตื่น
ครับ
นั่นแหละแล้วก็จ้องไว้ จ้องไว้ พอได้จังหวะฉมวกเสียบปิ๊บเลย
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ ทางบ้านผมก็เรียกลำเบิงปลา
ลำเพลิงลำ ลำ
ก็ไปหาปลานั่นแหละ
ลำเพิงป่า
ครับ
เออเดี๋ยวเสียงรบกวนนิดนึง เดี๋ยวรอประเดี๋ยวหนึ่งนะ
อ่า ครับ
เพราะว่าเขาก็ดูดฝุ่นอยู่ <laughs> อืม
อ่า
เดี๋ยวเราก็คุยต่อ
ครับ
เออโอเคโอเค อืมนานๆอ่า เพิงเป็นแบบเพิงทำเป็นในหลังคาเล็กๆอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ ลำเพลิงเนี่ยเพลิงเนี่ยหมายถึงว่าตะเกียงแบบเจ้าพายุแต่ไม่ใช่เป็นไฟแบบส่องอ่ะ ไฟส่องหัวเรือน่ะ แล้วตะเกียงตั้งอยู่หัวเรือแล้วก็ส่องในน้ำ
ครับ
หน้าแถวบ้านผมหน้าเนี้ยน้ำมันใส ปลาว่ายเนี่ยปลาช่อนว่ายเนี่ยเห็นตัวเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็ฉมวกคอยจ้องเลย
เคยแสดงว่าท่านพงษ์ทักษ์ก็เคย
นั่นแหละ
เป็นพราน พรานหาปลามาก่อนนะเนาะ
ไม่เคยไม่เคย
เคยไหม
คือแถวบ้านเขาทำกันอย่างนั้นผมไม่ ฆ่าปลามาตั้งแต่เด็กเลยนะ มันเกี่ยวกับแม่ผมเขาปลาทางนี้อ่ะไม่กินปลาเป็น
อ๋อ
อ่า ไม่กินปลาเป็นมาตั้งแต่เด็ก แม่ ผมก็เป็นอย่างนี้ แม่ผมเป็นอย่างนี้ เขากลัวบาป เลยก็ไม่ ก็ถืออย่างนั้นมาตลอด ไม่เคยทำมันก็ไม่ได้ทำแต่แถวบ้านเนี่ย คนรุ่นพี่รุ่นเก่าๆรุ่นเดียวกันน่ะเขาไปหากันเขาเรียกระเบิงปลาแล้วดูเขาถามเขาเป็นยังไงเขาก็พูดให้ฟังอย่างเนี้ย
ก็จะแสดงว่าเป็น ทำโคมไฟส่องปลาเนาะ
ตาโคมไฟส่องอยู่หัวเรือ แล้วก็อีกคนนึงก็ถือฉมวกจ้องไว้อีกคนนึงก็พาย ไป ปลาที่จะได้คือปลาพวกปลาอะไรอ่ะแบบปลาเตียบปลาช่อนที่มันปลาชักคอกอ่ะ ปลาชักคอกรู้จักไหม
ปลาชักโครก
ปลาชักคอกปลาชักคอกหมายถึงว่ามันมีลูกอยู่ด้วยเยอะเลย
อ๋ออ๋อปลาชักโครก
แม่มันเนี่ยแม่มันอยู่กับลูกมันอ่ะแล้วก็ไปลำเพลิงตัวนั้นแหละแล้วก็จะได้ตัวใหญ่
ไปฆ่าแม่มันซะเนาะ
ไปฆ่าแม่มัน
แล้วลูกมันก็โดนปลาอื่นกินนี่แบบนี้
ลูกมันก็ตามเวรตามกรรม คนเขาไม่ได้คิดหรอกเขาจะเอาแต่เรื่องของเขาอ่ะ
ใช่
นั่นแหละ
ชีวิตก็อย่างนั้นนะ
ค่ะ
ชี
เวลา หน้าน้ำอย่างเดือน12เงี้ยน้ำขึ้นใหม่ๆอย่างเงี้ย เขาเก็บฟืนไว้หุงข้าวหน้าน้ำอะนะ งูเห่าเนี่ยอยู่ตามกองฟืนน่ะ เยอะ แล้วมันก็หนีน้ำมาเขาก็ไปแทงงูเห่าเนี่ย ไปแทงคงจะเป็นแบบอยู่ด้วยกันแบบผัวเมียนะได้ตัวอีกตัวมันตามมาเลยนะ
อ่า เออ
ตามมาเลยเอาอีกตัวหนึ่งอีกฆ่าซะ
เก่ง
อย่างนั้น
ป่านนี้ก็ตายกันหมดหรอกมั้งคนรุ่นนั้น
โอ้ยไม่เหลือแล้ว
<laughs>
ผมก็ยังจะตายซะแล้ว
เรานี่ก็ใกล้เข้าไป
ไว้ ไว้อย่างผมนี่มันเป็นวัยรอตาย
ขนาดท่านพงษ์ทักยังบอกว่าวัยของท่านเป็นวัยรอตายอย่างตาวินัยเนี่ยมันเกินตายไปแล้วใช่ไหม
มันเกิดมนุษย์เนี่ยมันยากนะพี่วินัย
ครับ
มันไม่ได้เกิดง่ายหรอก
เออ
เพราะว่ามันต้องสัมพันธ์กันหลายอย่าง ที่ลง ที่ลงต้องมีที่ลงเกิดอ่ะที่ลงในท้องอ่ะมันต้องมี
เออ
ที่ลงเนี่ยส่วนใหญ่ที่ลงจะไม่มี เลยมันก็เท้งเต้งอยู่เป็นเทวดามั่งเป็นอะไรมั่งแล้วแต่ไม่มีที่เกิด
อ๋อ
เลยตอนนี้จะทำยังไงอ่ะ ในความคิดส่วนตัวนะจะทำยังไงถึงจะ มีที่ลงง่ายเกิดมาเป็นมนุษย์ง่าย แต่นี้เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยยากเนี่ยเพราะไม่มีที่ลง แล้วเราก็ต้องทำบุญอย่างที่ คุณธรรมที่เป็นมนุษย์ด้วยนะกุศลกรรมบท10ถ้าถือเข้มงวดเลยก็จะไปเป็นเทวดานะเป็นมนุษย์ไม่ได้ไม่มีที่ลง
อ๋อ
แล้วตอนนี้ ถ้าอย่างเนี้ย เราจะทำยังไงให้มีที่ลงเยอะๆที่เกิดเยอะๆอย่างพี่วินัย ไปนครสวรรค์มีที่นอนไหม
อ๋อก็มีที่นอนนะครับ
ไปแถวบรรพตมีที่นอนไหม
ก็ยังไม่ได้ลองไปบรรพตแต่มาที่นครสวรรค์นะมีบ้านนอน
มีบ้านนอนอะไรบ้านของเรากรุงเทพมีที่นอน
ครับ
ที่นอนเหมือนที่เกิดแล้วตอนนี้ไปอบต.ที่ใหม่ลูกสาวไปอยู่น่ะมีที่นอนนอน ได้ไหม
อ๋อ ยังไม่มีที่นอนแต่มีที่ มีเป้าหมาย
มีเป้าหมาย แต่แล้วเขานอนที่ไหนกันล่ะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ เขาก็นอนบ้านใครบ้านมันนะดิ
ก็บ้านไกลบ้านมันเขาก็ต้องมีบ้านนอนใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขามีบ้านนอนก็พี่วินัยก็ไปนอนได้กับลูกสาวอ่ะ
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละเปรียบเหมือนตรงนั้นน่ะเป็นที่เกิด แต่นี้พี่วินัยมีที่เกิดกี่ที่แล้ว3ที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ลูกหลานเหลนหล่อนน่ะ มีบ้านไหมมีที่เกิดเพิ่มอีกแล้ว
อืม
อันนี้นี่สายสัมพันธ์นะ แต่ที่เกิดที่เราจะทำเองเนี่ยมันก็มีอ่ะเราไม่ต้องไปด่าเขาไม่ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ให้เขาที่ให้ได้ ยินดีกับเขายินช่วยเหลือแล้ว ให้เขาแล้วยินดีแล้วเมื่อมันไม่ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องเฉยๆนั่นแหละไอ้คนที่ได้รับการช่วยเหลือนั่นแหละก็เป็นที่เกิดของเราได้
ครับ
พอเห็นบ้างไหม
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละเราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกได้ วันนี้กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์มันยากไง พอยากเสร็จเนี่ยจะไปเรียกว่า รอตายเนี่ยก่อนจะตายเนี่ยรอตายเนี่ยเราทำยังไงให้จิตมันบริสุทธิ์ได้มากที่สุด ให้จิตมันสว่างไสวให้มันสุขอะ
อืม
อกุศลน่ะมันไม่สุขแน่ผิดศีลน่ะมันไม่สุขแน่
ครับ
มันก็ในระหว่างรอตายก็ยังได้กำไร
อืม
เพราะว่าที่เกิด
อย่างนั้นนะเวลาที่เหลือเรานี่ก็พยายาม บุกเบิก หา หาที่ดีๆเผื่อ เผื่อที่ที่ เป็นจุดหมายปลายทางของเรา มี
ใช่
มีรักเผื่อเลือกไว้อะไรอย่างนั้นนะมีที่เผื่อเลือก
ใช่ใช่ ใช่ก็เรียกว่าทำอะไร ทำตรงนี้เรียกว่าทำอะไรทำเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับทุกคนเนี่ย
ทางเลือก
เราจะได้มีที่เกิดเยอะๆ
ครับ
รอตายทำตรงเนี้ยจะได้มีที่เกิดเยอะๆ
ครับมีที่เกิดเยอะๆ
ใช่
มี
เราต้องมี
เผื่อเลือกมีทางเลือก
ใช่แต่มีทางเลือกมีตัวเลือกอย่าเรียก มีตัวเลือก
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดเราตายเราจะไปอยู่บ้านไหนก็ได้เราก็เลือกในสิ่งที่เราชอบไง แต่ตัวเลือกเรามีเยอะเนี่ยเราปลูกบ้านไว้หลายจุดอะประเทศไทยปลูกไว้ทั้งประเทศเลย คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับทุกคนน่ะเราก็มีสิทธิ์ได้เกิดทุกคนแหละ เคยช่วยใครเขาไว้เคยทำอะไรใครเขาไว้เขาก็ยินดีเรียกเข้าบ้าน
ครับ
ได้ไหมพูดอย่างเงี้ย
ครับครับ
นั่นแหละเขายินดีเรียกเข้าบ้านเรานั่นแหละที่เกิดของเราพบใหม่ แต่ทำดีเลยเนี่ยกุศลกรรมบท10มีหิริโอตตัปปะคือความเกรงกลัวความละอาย
ท่านพงษ์ทัก
เกิดเป็นเทวดาแน่นอนเทวดาไม่ต้องท้องนี่
ท่านพงษ์ทัก
ตายแล้วเกิดเป็นรูปเลยเป็นเทวดาเลยโอปปาติกะ
ผมนี่ก็ยังมีเขาเรียก วิจิกิจฉาอยู่หน่อย ถ้าพูดถึงตอนนี้ไอ้เรื่อง
ว่า
ชาตินี้ชาติหน้านี่ มันก็ยังอดสงสัยไม่ได้แสดงว่าใจผมก็ยัง ไม่หลุดจากตรงวิจิกิจฉาเนี่ยเนาะ
ก็ตรงนี้ก็ต้องทำลายมัน เราสงสัยอะไรถึงบอกให้หาเหตุไว้ไง เจอเหตุแล้วมันจะหายคำว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในชาตินี้ชาติหน้าบาปบุญมีจริงไหมเนี่ยมันจะหายไป
แต่ไอ้บาปบุญมีจริงไหมเนี่ยผมไม่สงสัย
ก็จะ อ้าวไม่สงสัย
ผมเชื่อว่ามี
ตอนนี้สงสัยชาตินี้ชาติหน้า
ใช่
ถูกไหม
สงสัยตรงนั้นนะ
ชาตินี้ชาติหน้า ตอนนี้ไอ้ที่เราเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันเนี่ย คนอายุ77เนี่ย เดินได้คล่องตัวเหมือนอายุ50เนี่ยเคยเจอไหมมีไหม
ก็น้อยนะ
แต่มีใช่ไหม
ครับมี
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม
เขาบริหารร่างกายไว้ ดี
อันนั้นถูกส่วนหนึ่งเพราะเขาไม่สร้างกรรมไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนคนอื่นทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่มีโรคมีภัยที่จะต้องเจ็บป่วยในด้านที่เดินไม่ได้ไง
ครับ
เนี่ยแหละ คือจากกรรมเก่าที่เขาทำไว้ชาติเก่าชาติก่อนนู้นน่ะหรือชาติปัจจุบันนี้ก็ช่างมันมาส่งผล ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเราก็อายุเราก็จะยืน อานิสงส์อะ ถ้าเราไม่เบียดเบียนเขาด้วยคำพูดด้วยวาจาของเราก็ทุกอย่างเนี่ยหรือ ทำสารพิษเนี่ยมันก็เป็นมะเร็งเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยมันหมดแหละ ทุกอย่าง เนี่ยผลเนี่ยมันปรากฏจากการกระทำไง ทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับกรรมอันนั้น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้เชื่อสนิทใจเลยไอ้ทำดี ได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยเชื่อสนิท
เชื่อ ถ้าเชื่อเริ่มผ่านสองด่านแล้วนะ
กรรมเก่ากรรมใหม่เนี่ยเชื่อ
ผ่านสองด่านแล้วเชื่อเรื่องกรรม นะ
ถ้า
เชื่อเรื่องกรรมตอนนี้เรามาเกิดภพเนี้ย เพราะกรรม เพราะกรรมจากภพที่จากเก่าๆอ่ะกรรมในอดีตที่ทำไว้อ่ะนำมาเกิด ก็เรียก
อืม
ชนกกรรม คือกรรมนำมาเกิดเนี่ยที่เราหนักในอดีตเนี่ยนำมาเกิดรูปร่างหน้าตาสมบูรณ์อาการ32เนี่ยเพราะเราทำความดีครบอาการ32เราถึงได้เกิดมารูปร่างหน้าตาหล่อใส่เสื้อลายอย่างนี้ไง
ครับ <laughs>
<laughs> นั่นแหละ เนี่ยนี่แหละคือชาติ ก่อนเนี่ยเราเป็นอย่างนี้เพราะชาติก่อนไง แต่นี้ก็ ไปหักแขนหักขาเขียดกบมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันก็ส่งผลนะ มันก็ส่งผล จากในอดีต จากในอดีตทั้งนั้นแหละ
อืม ที่ทำก็ไว้แล้วก็ต้องมาใช้ แล้วมันก็ใช้ไปอีกเยอะขนาดไหนวะเนี่ยกว่ามันจะหมดอะ
ใช่ก็ จะให้หมดกรรมเนี่ยให้เป็นอโหสิกรรมเนี่ย จะต้องสติปัฏฐานสี่ วิปัสสนากรรมฐาน ก็อย่างที่ว่าแหละ รู้กาย รู้กายฐานกายอ่ะ อาการของกายเนี่ยเป็นยังไงอาการของกายมีทวารทั้งหมดหกทวารคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วรู้เวทนาเวทนาคือสุขทุกข์ เฉยๆทุกทางกายทุกทางใจเนี่ย สุขทางกายทุกทางใจเนี่ยเราต้องรู้ ว่าสุขจริงหนอเนี่ย ในขณะที่รู้สึกว่าสุขเนี่ยมันเกิดจาก ทางกายหรือทางใจ เราต้องแยกให้ออกอะ ถ้าแยกตรงนี้ออกแล้วมันจะเห็นมันจะเข้าใจในว่าชาติหน้า ชาตินู้นมีจริง แล้วมันก็จะเป็นอโหสิกรรม จะหนีกรรมได้ เขาเรียกว่า ตัดกรรม ถ้าภาษาหมอดูเรียกว่าตัดกรรมแก้กรรม ภาษาหมอดูนะ ถ้าภาษาของพระพุทธองค์ต้องสติปัฏฐานสี่เนี่ย รู้กายเวทนาจิตธรรม ว่าเกิดขึ้นอย่างไง พอรู้กายมันก็รู้เวทนาแล้วรู้เวทนามันต่อกันน่ะอยู่ในที่เดียวกันต่อกันพอรู้กายก็รู้เวทนาสุขหรือทุกข์ แล้วรู้กายเวทนารู้จิตทุกข์ก็ทุกข์ในจิตสุขก็สุขในจิตธรรมนั่นน่ะคือความสุขความทุกข์นั่นแหละคือธรรมะธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินะ ที่มันมีอยู่อะนะ อย่างเงี้ย เราก็ค่อยคิดไปแล้วเดี๋ยวจะสว่างเองถึงจะเชื่อว่าภพหน้าภพนี้มีจริงถ้าไม่เชื่อภพหน้าภพนี้มีจริงเราเนี่ยจะกล้าทำบาปนะ
ครับ
เพราะว่าเอามาบำรุงความสุขตัวเองเพราะว่ามันไม่มีชาติหน้าเนี่ยทำยังไงก็ได้
ครับ
เนี่ยชาติหน้าไม่มีไม่ส่งผลตอนนี้เราจะทำบาปโอ้ยไม่ได้หรอก ไอ้ชาตินี้มันก็ด้านกฎหมายแล้ว เขาไม่รู้แต่มันส่งถึงชาติหน้าอีกอ่ะเราก็ต้องไปรับกรรมตรงนี้อ่ะ
ครับท่าน
เนี่ย ค่อยๆคิดไป ได้เมื่อไหร่ก็บอกถ้าได้ตรงนี้สามอย่างเนี่ย วิจิกิจฉาหายไปเนี่ยนะ โอ้โหเยอะมากเลยนะทะลุทะลวงเขาเรียกว่าธรรมะเจริญน่ะ ธรรมะเจริญมันจะ
ครับ ธรรมะ ธรรมะเจริญนี่ผมยังไม่เอาผมเอาที่ธรรมะพงษ์ทักไปก่อนดีกว่า <laughs>
ธรรมะเจริญนี่หมายถึงว่าเราเข้าใจ พอเข้าใจแล้วเข้าใจในกฎของที่พระพุทธเจ้าวางไว้
อ๋อ ก็ธรรมะพงษ์ทักนี่ช่วย
ศีลพัตตปรมาส
ธรรมะพงษ์ทักช่วยเปิดประตูไง <laughs>
ก็ถ้าเปิดประตูได้ก็ถือว่าโชคดีก็ดีใจด้วย
เปิด เปิดประตู เปิดประตูธรรมผมก็เดินเข้าไปไง <chuckles>
ก็ดีใจด้วย
เดินเข้าไปในห้องธรรม
ครับ
ครับขอบคุณครับท่าน
ครับครับสวัสดีครับ
มีไงเดี๋ยวก็โทรหาคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับ